นี่เรามาว่าเรามาฝึกวิชาอย่างเช่นเราก็มาฝึกวิชาดูลม ทำยังไงใจของเราจะเย็นดีอยู่กับลมเข้าลมเข้าลมออกแล้วก็แต่งลมให้เป็นที่สบาย แล้วก็ค่อยมีสติระลึกอยู่เสมอสัมปชัญญะรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ นั่นมีอาตาปีก็อยากจะทำให้มันดี เราเพียรอยู่นั่นนะมันยังไม่ดีเราก็แก้ไขแก้ไขแก้ไขจนมันดีจนได้ นี่เราวิธีการของวิชา เราก็ดูการกระทำของเราดูผลที่ออกมาว่าเป็นยังไง ตรงไหนที่ไม่ดีเราก็มาดูที่การกระทำอย่าไปโทษเดินฟ้าอากาศอย่าไปโทษคนนั้นคนนี้ เราต่างหากก็ต้องดูการกระทำของเรา เราจึงจะมีวิชาขึ้นมา เพราะการแสวงหาความสุขพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นวิชาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทำอะไรตามอำเภอใจทำอะไรตามใจชอบ แล้วจะได้ความสุข บางทีก็ทำอะไรตามที่ชอบอยู่แต่กลับได้ทุกข์มาทุกข์ใหญ่หลวงด้วยก็มี เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูการกระทำของเราแล้วก็ท่านบอกวิชาไว้ การให้ทานเช่นเราให้ทานเราก็ต้องดูเจตนาของเราด้วยดูสิ่งของที่เขาเรากำลังถวายเรากำลังให้ด้วย เราดูคนที่รับ ถ้ามันคู่ควรกันก็เอา ทำได้ แต่ว่าเจตนาของเรายังไม่ดีเราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นมา เช่นเจตนาเพียงแต่ว่าเราทำทานเพื่อจะได้ได้ร่ำได้รวยมันก็มันดีอยู่หรอกมันไม่เสียหายแต่ว่าดีกว่านั้นยังมีอยู่ เราทำเพื่อจะทำให้ใจของเรากว้างขึ้นมา นั่นก็วิชาสูงขึ้นมาหน่อย เห็นว่าเป็นสิ่งที่คู่ควร กับความเป็นมนุษย์เราก็สูงขึ้นมาอีก พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยทำเราก็สูงขึ้นมาอีกเราก็ทำยัดมาให้ ประเพณีของของพ่อแม่ปู่ เสียเสียไปเสียไปเลยกับเรา นี่เรียกว่าเจตนาเราปรับปรุงให้มันดีขึ้นดีขึ้น การรักษาศีลก็เช่นเดียวกันการภาวนาก็เป็นวิชาเท่านั้นอ่ะ จะมีวิชายันอยู่เป็นหมู่ อยู่ด้วยกันได้ ก็ต้องนึกถึงความสามัคคีไม่ใช่ว่าพูดอะไรทำอะไรตามตามใจชอบเราก็นึกถึงว่า พูดแบบนี้แล้วทำแบบนี้แล้วมันจะมีผลยังไงบ้าง ถ้าทำไม่ดีเรากลับมาดูที่เราอีก อย่างเช่นมีหลักสี่อย่างมันหนึ่งให้ทานเราได้ของมาแล้วก็แบ่งแบ่งให้เพื่อนเพื่อนเขามีด้วย นะเขาจะรักเรา ให้เราที่เราหวังจะได้ความ ความร่ำรวยชาติหน้าก็ไว้ไว้ให้ชาติหน้าในชาตินี้เราให้คนได้รับนับถือเรารักเราเพราะเราเป็นคนที่ยินดีที่จะให้เขา สองเรามีอะไรที่จะพูดกับเขาก็พยายามใช้วาจาที่ดี วาจาที่น่าฟัง ถึงแม้ว่าเราต้อง ติเตียนเขาว่าเขาทำไม่ดีไม่ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ต้องหาวิธีจะพูดกับเขาแสดงความเคารพกับเขาอย่าไปพูดด้วยความดูถูก ถ้าเราดูถูกเขาแล้วเขาไม่มาอยากฟัง เพราะจะได้ไม่ได้ประโยชน์อะไร ข้อที่สาม ทำอะไร จะช่วยเหลือเขาก็ช่วยเหลือจริงๆไม่ใช่ว่าเอาแต่หน้า ท่านว่าคนที่ขาดอะไรจริงๆความต้องการจริงอะไรจริงๆอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับเขาจริงๆเราก็ให้เข้าไป ด้วยด้วยการให้วิชาบ้าง ให้เวลาบ้างก็แล้วแต่สถานการณ์ ข้อที่สี่ความสม่ำเสมอต่อหน้าเป็นยังไงลับหลังก็เป็นอย่างนั้นลับหลังเป็นยังไงต่อหน้าเป็นอย่างนั้น เป็นคนที่ตรงหน้า ตรงไปตรงมา ไม่มีอะไร ซ่อนเร้น เนี่ยถ้าเราทำแบบนี้เราก็อยู่ด้วยกันได้หมู่ของเราจะได้เป็นหมู่ที่มั่นคงขึ้นมา เราเองก็ได้ความสุข จากที่เราอยู่ในหมู่ ก็คนเราต่างๆก็มีกิเลสเท่านั้นนะ ถ้าเอากิเลสกิเลสมาชนกันมันก็เกิดความละ เอาโลภก็โลภชนกันเอาโกรธก็โกรธชนกันมันก็ไปกันใหญ่ ถ้าหากว่าเรารักษาของเราไว้ เราเอามารยาทที่ออกมามารยาทที่ดีเรียกว่ามีวิชาในการได้ความสุขจากอยู่กับหมู่ รวมแล้วเราพระพุทธเจ้าสอนให้มีวิชาในการหาความสุขไม่ใช่ว่าทำตามใจชอบ นึกอยากทำก็ทำไปนึกอยากพูดก็พูดไปนั่นไม่ใช่นิสัยของนักปราชญ์ เราจะทำอะไรพูดอะไรก็ต้องนึกถึงว่าผลที่จะออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าเราทำลงไปแล้วผลไม่ดีเราก็กลับมาแก้ไขที่ต้นเหตุของตัวเรานี่แหละ อย่าไปโทษเขา ต้องโทษเราเองแล้วก็แก้ไขของเราเองดีกว่า นี่แหละผู้มีวิชา อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุขตายจากโลกนี้ไปไปแล้วก็มีความสุขอีก เพราะเรามีตัวอย่างที่มั่นคงที่เราทำตามที่เราที่เราบอกว่าเราเอาเธอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเราเอาท่านเป็นตัวอย่าง เพราะท่านเป็นตัวอย่างที่ไว้ใจได้ ถ้าเราทำตามตัวตัวอย่างที่ไว้ใจได้เราเองก็กลายเป็นคนที่ไว้ใจได้ความสุขที่เกิดขึ้นมาก็ไว้ใจได้ นี่ผลที่เกิดมาที่เรา แสวงหาความสุขด้วยมีวิชา ตามแบบของนักปราชญ์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าเป็นต้น